อ้าุบุบิละห์มินอชชิยตานิรมบทอันนะบะบทอันนะบะเป็นบทมักกิยาะมี40องค์การที่ถูกขนานนามว่าบทอันนะบะเพราะในบทนี้มีข่าวสำคัญเกี่ยวกับวันกิยามะการฟื้นคืนชีพและการชุมนุมแกนหลักของบทกล่าวยืนยันถึงหลักการศรัทธาแห่งการฟื้นคืนชีพ ซึ่งพวกมุชริกีนปฏิเสธในเรื่องนี้อยู่ตลอดมาบทนี้ได้เริ่มโดยการบอกกล่าวเกี่ยวกับเรื่องวันเกียรมะการฟื้นถืนชีพและการตอบแทนเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ส่วนใหญ่ของพวกกุฟฟาตมักกะได้ครุนคิคดและกล่าวขวัญอยู่เสมอจนกระทั่งได้กลายเป็นปัญหาหลักที่มีทั้งผู้เชื่อถือและผู้ปฏิเสธ ต่อมาบทได้นำข้อพิสูจน์และหลักฐานมายืนยันถึงเดชารุภภาพของพระเจ้าแห่งสากลโลกเพราะผู้ที่สามารถในการสร้างสิ่งที่แปลกประหลาดและมหัศจรรย์ย่อมไม่หมดความสามารถที่จะบังเกิดมนุษย์ขึ้นมาใหม่หลังจากได้ตายไปแล้วแล้วบทนี้ได้กล่าวถึงการฟื้นคืนชีพและได้กำหนดเวลาของมันคือวันแห่งการชี้ขาดตัดสินระหว่างพวงบ่าวที่อลอตจะทรงรวบรวมชนรุ่นก่อนๆและรุ่นหลัง เพื่อการชำระสอบสวนหลังจากนั้นบทนี้ได้กล่าวถึงนรกยานนำซึ่งอลัลลอฮ์ทรงเตรียมไว้สำหรับพวกปฏิเสธศรัทธาและการลงโทษที่น่าอัปยศในรูปแบบและชนิดต่างๆหลังจากนั้นบทนี้ได้กล่าวถึงพวกปฏิเสธศรัทธาบทได้กล่าวถึงบรรดามุหมินผู้ศรัทธาและสิ่งที่อลัลลอฮ์ทรงจัดเตรียมไว้ให้แก่พวกเขาซึ่งความสุขสําราญหลายรูปแบบทั้งนี้ตามํำนวนของอัลกุรอานที่รวมไว้ ระหว่างการชักชวนให้ทำความดีและการขู่สำทับให้ละเว้นความชั่วบทนี้ได้จบลงด้วยการกล่าวถึงความหวาดกลัวของวันเกียรมาโดยผู้ปฏิเสธศรัทธษษาวังที่จะให้ตัวของเขากลายเป็นฝุ่นเพื่อที่จะม่ได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาและจะไม่ถูกสอบสวนบิร ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมออมตมพวกเขาต่างถามกันถึงเรื่องอะไรอบลถามถึงข่าวอันสําคัญยิ่งอลซึ่งเป็นข่าวที่พวกเขาขัดแย้งกันอยู่กลลซอูนมน เปล่าเลยพวกเขาจะได้รู้แล้วก็เปล่าเลยพวกเขาจะได้รู้เราไม่ได้ทำให้แผ่นดินเป็นพื้นราบดอกหรือและไม่ได้เทือกเขาเป็นหลักตรึงไว้ดอกหรือ แล้วเราได้บังเกิดพวกเจ้าเป็นคู่ครองกันแล้วเราได้ทำให้การนอนของพวกเจ้าเป็นการพักผ่อนแล้วเราได้ทำให้กลางคืนเป็นเครื่องปกปิดร่างกายแล้วเราได้ทำให้กลางวันเป็นที่แสวงหาเครื่องอย่างยี่ และเราได้สร้างไว้เหนือพวกเจ้าสิ่งที่แข็งแรงทั้งเจ็ดชั้นฟ้าและเราได้ทำให้มีดวงประทีปหนึ่งที่มีแสงสว่างจ้าและเราได้ทำให้มีดวงประทีปหนึ่งที่มีแสงสว่าง ا จ้า และเราได้น้ำหลั่งลงมาอย่างมากมายจากก้อนเมฆเพื่อว่าเราจะได้มเมล็ดและพืชพันธุ์งอกเงยขึ้นด้วยน้ำนั้นและบรรดาเรือกสวนอนนนันหนาแน่น,นแท้จริงวันแห่งการตัดสินนั้น เป็นเวลาที่ถูกกำหนดไว้แล้ววันที่สังจะถูกเป่าแล้วพวกเจ้าก็จะมากันเป็นหมู่มู่และชั้นฟ้าจะถูกเปิดออกแล้วก็จะมีประตูหลายบาน และเทือกเขาจะถูกให้เคลื่อนออกไปแล้วก็กลายเป็นภาพลวงอิแัลลท้าจริงนรกยานนำนั้นเป็นที่สอดสองเป็นที่กลับไปสำหรับผู้ละเมิด พวกเขาจะพำนักอยู่ในนั้นเป็นเวลานาพวกเขาจะไม่ได้ลิ้มรสความเย็นและเครื่องดื่มใดๆในนรกนั้นนอกจากน้ำเดือดและน้ำเลือดน้ำหนองเท่านั้น ทั้งนี้เป็นการตอบแทนอย่างคู่ควรเพราะพวกเขาไม่ได้หวังว่าจะมีการชำระสอบสวนเพราะพวกเขาปฏิเสธสัญญาณต่างๆของเราอย่างสิ้นเชิง และทุกๆสิ่งนั้นเราได้จารึกมันไว้อย่างครบถ้วนในบันทึกดังนั้นพวกเจ้าจงดิ้มรสการลงโทษเถิดเราจะไม่เพิ่มอันใดแก่พวกเจ้านอกจากการทรมานเท่านั้น อแท้ ا ا จริงสำหรับบรรดาผู้ยำเกรงนั้นจะได้รับชัยชนะเรือสวนอันหลากหลายและอัุงดและบรรดาหญิงวัยรุ่นที่มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกันและแก้วที่มีเครื่องดื่มเต็มเปี่ยม ในสวนสวรรค์น,นั้นพวกเขาจะไม่ได้ยินคำพูดที่ไร้สาระและกล่าวเท็ดทั้งนี้เป็นการตอบแทนจากพระผู้วิบาลของเจ้าเป็นการประทานอย่างเพียงพอ رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا พระผู้อิบานแห่งบรรดาชั้ن และสิ่งที่อยู่ระหว่างทั้งสอง،พวกเขาไม่มีอำนาจที่จะกล่าวคำพูดใดๆต่อพระองค์. يومَ يَكُونُ الرُّوحُ والملائِكَةُ วันซึ่งยิบรออินและมาลากะจะยืนเป็นแถวพวกเขาจะไม่พูดนอกจากผู้ที่พระผู้ทรงกรุณาทรงอนุญ,ญาตให้แก่เขาและจะพูดแต่สิ่งที่ถูกต้องเท่านั้นน นั่นคือวันแห่งความจริงดังนั้นผู้ใดประสงค์อยเขายึดทางกลับไปสู่พระผู้อภิบาลของเขาเถิด แพ้จริงเราได้เตือนพวกเจ้าแล้วถึงการลงโทษอันใกล้วันที่มนุษย์จะมองไปยังสิ่งที่มือทั้งสองของเขาได้ประกอบเอาไว้และผู้ปฏิเสธศรัทธาจะกล่าวว่าโอ้โ ถ้าฉันเป็นดินเสียก็ะจะดี